โดด สวัสดีครับ ผมนติ๊ก LTG นะครับ วันนี้ผมกับพี่ออสมาอยู่ที่อ่าวมะขามป้อมนะครับ ก็จะมาตกปลาหมึกกันนะครับผมมีตกปลาหมึกตกปลา อุปกรณ์ที่ใช้วันนี้ก็เอา คันตัวใหม่มาเล่นนะครับผมเป็น KALEX นะครับผม KALEX นี่มี4ท่อนกับ2ท่อนนะครับ weight 62 เป็นแบรนด์ของอเมริกานะครับโอ้โห หัว Tackle Group นะครับหรือบริษัท LTG เนี่ย นำเข้ามา จำหน่ายให้เพื่อนๆนักตกปลาได้ใช้กันนะครับผม นี่ครับ แบงค์จะเป็นสีน้ำเงิน เป็นสีน้ำเงินตัวนี้ที่เอามาเป็น2ท่อนนะครับ4ท่อนจะเป็นงาน steel นะครับผมแต่ weight เดียวกัน weight 62วงแหวน lock release นะครับเป็นอลูมิเนียม anodize สวยงามเลยนะครับส่วน โคนคันนี่มีที่เก็บ ตัวเบ็ดนะครับ พกพาง่าย นะครับผม เดี๋ยวมาดูกัน ผมเอา KALEX เนี่ยมาลองตกปลาหมึก ปลา ใช้งานได้ไหมนะครับผม ไปกันครับ ไปแล้วปล่อยลงพื้นนะครับ อย่าใส่เบ็ดสามตานะครับถ้าเบ็ดสามตาก็จะติดแผ่นดินง่ายหน่อย <laughs> ไต่ก็ต้องติดเครื่องเรือบ่อยหน่อย <laughs> ปล่อยถึงพื้นนะกระดกกระดกกระดกมา เป็น light jig นะครับ เอามาเล่นได้เหมือนกันคัน KALEX เคาะเด้งๆเลยนะครับ เวท62อันนี้เคาะ micro jig เล่นอยู่นะครับ เป็นหมูสี วิตามะนะครับนี่ micro jig นี่เลย ที่นี่ปลาอลังกา
น้อย เอ๊ะ
เบิกหมึกขึ้นเรือหนึ่งตัวครับ
ขึ้นมาอีกหนึ่งตัว
คันดาโกสลัด <laughs> อันนี้เป็นเวท UL นะครับดาโกสลัด UL 2-6 ตกหมึกจะได้เหมือนกันเหยื่อก็เป็น Mollusca นะครับ จากค่าย LTG
ด้วยฮะ
ปลา
เขาตุ๊กแก
เก๋า
ไอ้หน้าด้าน
กัดโยซะละ
อ๋อยังดียังอยู่
กัดโยเต็มหน้าเลยเล่น Mollusca ซะละ ไอ้นี่มันตุ๊กแกเผือก <laughs> กินโย Mollusca เลยครับเต็มปากเลย โอ้ย <laughs> โดนยิงเลยโดนยิงเลย โอ้ยหมึกน้อยดุมากครับดูสีถ้าเขาออกสีออกดำๆเนี่ยแสดงว่าเขาดุนะครับตัวนี้เดี๋ยวผมขอปล่อยนะครับเพราะว่าเขายัง ตัวน้อยอยู่เลยให้เขาไปโตกว่านี้ ครับผม อันแน่ไม่ปล่อยด้วยเป็นไง อันแน่ <laughs> ไปดิลูก <laughs> ไปแล้วไปนู่นแล้ว
พาพวกหนี
ไม่ไปด้วยเดี๋ยววนเนี่ยดูเดี๋ยวดูพ่นหมึกใส่ใหญ่ โอ้โห พี่เป็นพี่หอยตัวเมื่อกี้แน่เลย
เมื่อกี้ลงไปกินน้ำ
อ๋อลงไปกินน้ำแล้วโตขึ้นมาอีกหน่อยฮะ <laughs> เริ่มขยายความใหญ่ขึ้นมาทีละนิดทีละนิด
ผมก็ปล่อยแต่ถ้วยไงพอดีคำอะ
<laughs> คำหนึ่งพอดีเลยฮะ มาอีกหนึ่งตัวครับน้อยๆ ตามมาถึงข้างเรือเลย ปล่อยน้องไปก่อนนะครับ มันโตใครโชคดีมาตกได้ก็ คนนั้นก็โชคดีไป แต่ลองโตนิดนึง <laughs> ยิงยิงยิงใส่ไต <laughs> ไตไม่เห็น <laughs> ยิงใส่ไตไปแล้วตัวแสบ ไอ้นู่นแล้ว ไปไหนด้วยดุดุยังไง น้องดุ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 ไอจีนี่ น้องดุ ไปไหนด้วย
ยิงก็ดำเลย
<laughs> นี้ใช้เหยื่อ prototype นะครับ ของ LTG นะครับเหยื่อ cast เอามา cast นะครับ โดด พี่วัดไปคันพี่วัดไปคัน นี่อยู่ที่ เกาะมันนอกนะครับ นี่ตรง กด เป็นเหยื่อแคส ตัวยาวๆนะครับ ยังเป็นตัวโปรโตไทป์อยู่ ในช่วงทดลองนะครับเดี๋ยวพอ เสถียรแล้ว ก็จะมี จัดจำหน่ายให้นะครับ ตอนนี้ก็ที่ไปเทสกระพงวังก็ได้ผลตอนนี้เอามาแคส ชายฝั่งนะครับรอบๆเกาะ เรียบร้อยครับ ล็อกเต็มปากเลยคราวนี้ นะครับเป็นเหยื่อโปรโตไทป์อยู่ สาย PE ที่ใช้ก็จะเป็น ดูลาคิงนะครับ ดูลาคิงแม็กซิส
กดมันไม่โดนตกแรง
กัดปึ้ง เอ๊ยยังไง กัดอยู่ตรงกลางข้างหน้านี้เลยครับเมื่อกี้ กระชากเบ็ดเลยปลาพลิกตัวเห็นขาวๆนะครับแต่ไม่รู้ปลาอะไร กัดแบบโฉบๆอะครับ ตัวแบนๆ อ้าวโดนตัวนี้โดนครับโดดก็ไอ้เล้งโดนอีก <laughs> ตัวนี้เป็นไอ้เล้งอีกแล้ว ไอ้แบนๆไม่ติดไอ้เล้งติดจัง <laughs> ไอ้เล้งอีกแล้ว
เลี้ยงอีกแล้วป่ะ
เมื่อกี้ตัวแบนๆกัดตอนแรกอะ ตามมากัดถึงข้างหน้า กดกระทงเล้งวิ่งวิ่ง แต่ถ้าเป็นอินทรีคงจะดีมากเลย เป็นไงครับ ไม่อยู่ ตัวที่สองครับ
เล้งภูมิใจเสนอ
โอ้โหเอาขออีกทีพี่ออส หนึ่งคลิปปะ ดึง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  จะย้อนแสงหน่อย นี้หมึกก็ยังไม่หนาตัวนะครับ ตกไปปล่อยไปไซส์นี้ก็ปล่อยเหมือนเดิมครับผม ในเมื่อมันหายากเราก็พยายามที่จะ ให้มันอยู่โตนะครับผมคัดแต่ตัวใหญ่ๆกิน พี่ออสตัวโลกว่าพี่ออสยังปล่อยเลยครับเมื่อกี้
ปล่อย
นู่นสายถ่ายเอามีดเล่นอยู่นู่น <laughs> ตกลงปล่อยนะอ๋อปล่อยเป็นซาซิมิใช่ไหม <laughs> โอเคครับเดี๋ยวตัวนี้เราปล่อยเลยนะครับ น้องหมึกตัวน้อยไปลูก นั่นนั่นนั่นจะพ่นจะพ่น นั่นนั่นนั่นดู ไปแล้ว พ่นพวดพวดพวด ให้เขาไปโตก่อน อย่างน้อยก็อยู่ได้ประมาณทัก2 เดือนตัวโตขึ้นนักตกหมึกคนอื่นก็ มาเก็บเอาไป <laughs> เป็นวัฏจักรนะครับอย่าไปซีเรียสอะไรมากห่วงโซ่อาหารนะครับผม ตอนนี้บรรยากาศเป็นแบบนี้นะครับฝนตก ตัดสินใจถูกนะครับขับขึ้นเกาะก่อน <laughs> พอจอดเรือเสร็จปุ๊บ ลงหนักเลย ปลอดภัยไว้ก่อน นี้ ขึ้นมาพักอยู่บนเกาะมันในนะครับ มาพี่ออสสองคน
ติดเกาะติดเกาะ
วันนี้พี่ออสได้ปลาหมึก อะไรพี่ไอ้รถถัง
รถถัง
หมึกกระดองนะครับ เสียดายตอนพี่ออสกดกล้องวิดีโอปุ่มไม่ติดนะครับ แต่มีภาพนิ่งถ่ายอยู่หลายภาพอยู่เหมือนกันผมถ่ายผมก็นึกว่าพี่ออสถ่ายวิดีโอไว้ แต่ก็ถ่ายอะไรครับแต่ว่าพี่ออสกดถ่ายไม่ติดยังเสียดายกันอยู่ในช็อตสวยๆ นะครับผมภาพรวมวันนี้ก็จะมีปลาหมึกแต่วันนี้ได้ไม่มากนะครับ แต่ก็พอได้กินกันสนุกกันนะครับผม คัดไซส์ตัวที่มันโตๆนะครับผมเอามากินส่วนตัวเล็ก ผมก็จะปล่อยไปนะครับปล่อยไปหลายตัวเหมือนกัน ตรงนี้แล้วก็จะมี cast ปลานะครับเหยื่อ cast ตามเกาะ ใช่ น่าจะเกี่ยตัว prototype นะครับของบริษัท LTG ยังไม่ได้ผลิตออกมาเพื่อจำหน่ายนะครับตอนนี้เป็นช่วงการทดสอบอยู่มีปลากัดหลายทีเหมือนกันแต่ที่ได้ตัวขึ้นมาเป็น เต็กเล้งตัวใหญ่นะครับเต็กเล้งน้ำลึก ได้มา2ตัว ส่วนปลาอื่นกัด คล้ายๆปลากระมงนะครับแต่ว่าไม่ติดขอบคุณ FC ทุกท่านที่ติดตามชมนะครับวันนี้ก็คงต้องลากันไป แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ นี่ก็ ต่ายทำ เมนูลาบปลาหมึก นะครับกับปลาหมึกเบิร์น ให้กินช่วง ติดฝนติดพายุอยู่บนเกาะ
ติดเกาะ
อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด Subscribe
กดสั่นกระดิ่ง
ให้พวกเราด้วยนะคะ